สวัสดีครับชาวไซด์ก้อยทุกท่านนะครับเรามาเจอผมตรงนี้เหมือนเดิมกับการวิเคราะห์ฟุตบอลเนื้อๆเน้นๆวันละ3คู่นะครับเราเจอกันตรงนี้ทุกวันนะครับแล้วก็เหมือนเดิมตรงนี้ต้องขอบคุณสำหรับพักยก77ด้วยนะครับขอบคุณที่ทำให้เราได้มาเจอกันทุกวันแบบนี้นะครับวันนี้3คู่เนี่ยเอามาจากพรีเมียร์ลีกอังกฤษทั้ง3คู่เลยดูคู่แรกไปที่เวลา 3 ทุ่มครึ่งนะครับไปดูเลสเตอร์ทีมอันดับ18นะครับวันนี้จะเปิด King Power เจอทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ทีมอันดับ7ครับโดยคู่ที่เจอมาเกมล่าสุดเนี่ยเป็นซิตี้ชนะ3-1นะครับไปดูกันที่5เกมหลังสุดของทั้ง2ทีมกันครับ เลสเตอร์ชนะ1เสมอ1แพ้3ครับเกมล่าสุดแพ้ลิเวอร์พูลมา 3-1นะครับส่วนทางแมนซิตี้ไม่มีชนะเลยครับไม่อยากเชื่อเหมือนกันนะครับเสมอ2แพ้3ครับเกมล่าสุด ลูกโทษก็ไม่ได้นะครับทำได้แค่เสมอทางเอเวอร์ตัน1-1นะครับไปดูกันที่ตัวผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงสนามกันในวันนี้ครับ เลสเตอร์ที่ตรงกลางมีแฮร์รี่วิงส์นะครับแล้วหน้าเป้าจะเป็นทางแพสซันดาก้าวันนี้ไม่มีเจมี่วาร์ดี้นะส่วนทางแมนซิตี้เนี่ยตรงกลางฟิลโฟเดนครับแล้วหน้าเป้าจะเป็นทางเออร์ลิงเบราท์ฮาแลนด์ครับก็ต้องบอกว่าเลสเตอร์สู้ได้ดีนะครับเกมเจอกับลิเวอร์พูลนะครับลูกทีมของรุดฟานิสเตอรอยนะครับวันนี้กลับมาเล่นในบ้าน ตรงจุดนี้อาจจะทำให้พวกเขาได้ใจเปิดหน้าบุกใส่ทางซิตี้ซึ่งตรงเนี้ยน่าเป็นห่วงครับเพราะซิตี้เนี่ยกำลังอยู่ในช่วงที่กำลังหลังชนฝาหมาชนตรอกใช้คำแบบนี้ได้เลยนะครับคุณภาพดีกว่าเยอะอยู่แล้วแต่ว่าขาดแค่ความมั่นใจซึ่งผมมองว่า พวกเขาน่าจะถึงเวลาที่จะหลุดพ้นได้แล้วนะฮะเพราะนั้นผมมองว่าคู่นี้อาจจะผิดอีกก็ได้นะฮะผมยังมองว่าซิตี้น่าจะถึงเวลา comeback ครับซิตี้น่าจะบุกมาเอาชนะเลสเตอร์ซิตี้3-1กลับมาสักทีครับ คู่ที่2ไปที่เวลา 4 ทุ่มตรงนะครับไปดูเกมที่เซลเฮิร์สปาร์กันนะครับไปดูคริสตัลพาเลสครับทีมอันดับ16วันนี้จะเปิดบ้านเจอทางเซาท์แฮมป์ตันทีมอันดับ20นะครับโดยคู่ที่เจอกันมาเกมล่าสุดเป็นพาเลสชนะ 2-0 ไปดูกันที่5เกมหลังสุดของทั้ง2ทีมกันครับคริสตัลพาเลสชนะ1เสมอ2แพ้2ครับเกมล่าสุดเสมอทางบอร์นมัธมา0-0นะครับส่วนทางเซาท์แฮมป์ตัน ไม่มีชนะเลยครับเสมอ1แพ้4ครับเกมล่าสุดก็แพ้เวสต์แฮมยูไนเต็ด 1-0นะครับไปดูกันที่ตัวผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงสนามกันในวันนี้นะครับ คริสตัลพาเลสวันนี้จะได้เอเบริซี่เอเซ่กลับมานะครับโดยหน้าเป้าจะเป็นทางชองฟิลิเป้มาเตต้าครับส่วนทางเซาท์แฮมป์ตันตรงกลางมีไทเลอร์ดิปลิงนะฮะแล้วหน้าเป้าจะเป็นทางปอล โอนูอาชูครับก็ต้องบอกว่า พาเลสช่วงหลังแม้ว่าจะแกว่งๆแต่ว่าวันนี้ได้เอเซ่กลับมาน่าจะมีอะไรดีๆขึ้นในช่วงในเกมแดนกลางนะครับส่วนทางเซาท์แฮมป์ตันเนี่ยเกมรับเนี่ยช่วงหลังๆอาจจะดูดีขึ้นนะครับเสียประตูน้อยลงแต่ว่าพวกเขาก็ยังไม่ได้ผลการแข่งขันที่ดีสักทีนะฮะวันนี้ก็น่าจะออกไปทางอีรอบเดิมครับวันนี้ผมมองว่าคริสตัลพาเลส จะกลับมาดีด้วยการเปิดบ้านเชือดเอาชนะเซาท์แฮมป์ตันทีมบ๊วย1-0ครับ คู่สุดท้าย4 ทุ่มเหมือนกันนะครับไปดูเกมที่คราเวนคอตเทจครับไปดูฟูลแลมครับทีมอันดับ8นะครับจะเปิดบ้านเจอทางบอร์นมัธทีมอันดับ6โดยคู่ที่เจอกันมาเกมล่าสุดเป็นบอร์นมัธชนะ3-1นะครับไปดูกันที่5เกมหลังสุดของทั้ง2ทีมกันนะครับ ฟูลแลมเนี่ยชนะ2เสมอ3ไม่มีแพ้เลยนะครับสถิติหรูมากครับเกมล่าสุดยอดเยี่ยมมากครับบุกไปชนะเชลซี2-1ครับส่วนทางบอร์นมัธเนี่ยดีกว่าอีกนะฮะชนะ3เสมอ2ไม่มีแพ้เหมือนกันครับเกมล่าสุดก็เสมอทางคริสตัลพาเลสมา0-0ครับอย่างที่บอกไปเมื่อกี้นี้ไปดูที่ตัวผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงสนามมาในวันนี้ครับ ฟูลแลมวันนี้จะมีทางอาดามาตาโอเล่และลากเรือตรงกลางนะครับโดยหน้าเป้าจะเป็นทางโรดิโกมูนิชนะครับเกมที่แล้วนี่ลงมาเป็น super sub นะครับส่วนทางบอร์นมัธเนี่ยจะมีทางฟิลิปบิลลิงครับตรงกลางครับโดยหน้าเป้าจะเป็นเจ้าเดิมครับอีวานนิลซอนนะครับก็ต้องบอกว่าฟูลแลมแม้ว่า เพิ่งจะชนะเชลซีมาอย่างยอดเยี่ยมแต่เชื่อว่าพวกเขาใช้พลังงานไปค่อนข้างจะเยอะนะกว่าจะกลับมาชนะแซงชนะเชลซีได้วันนี้ความฟิตอาจเป็นรองครับเพราะบอร์นมัธเนี่ย อยู่กำลังช่วง top form นะครับชนะมา 4 จาก 6 เกมหลังแบบไม่มีแพ้เลยนะครับเกมเยือนก็ตึงเปรี้ยเลยนะฮะชนะมา 3 เกมติดๆผมว่าอย่างน้อยคู่นี้จะขวดกันไฟแลบอย่างน้อยบอร์นมัธผมว่ากำลังมาดีไม่น่าจะถึงขั้นแพ้ครับและอาจจะถึงขั้นบุกมาทุบเอาชนะฟูลแลมได้เลยถึงบ้าน2-1ครับ สรุปทั้งหมดของผมในวันนี้นะครับคู่แรกครับในพรีเมียร์ลีกอังกฤษทั้ง 3 คู่เลยนะครับเลสเตอร์ครับจะยังแย่ต่อไปครับทีมของรุดฟรานซิสรอยครับจะเปิดบ้านแพ้ทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่น่าจะ comeback เกมนี้ 1-3 ครับคู่2คริสตัลพาเลซครับจะเปิดบ้านเอาชนะเซาท์แฮมป์ตัน1-0และคู่สุดท้ายครับฟูลแลมกับบอร์นมัธน่าจะหวดกันแบบไฟลุกนะฮะและสุดท้ายผมมองว่าบอร์นมัธจะบุกมาเอาชนะฟูลแลมได้ถึงคาร์เวนคอตเทจ2-1ครับ แล้วก็อย่าลืมกันนะครับ support กันเป็นกำลังใจให้กันอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์พวกเราไซก้อยด้วยนะครับวันนี้ผมหมดหน้าที่แล้วขอบคุณทุกคนสำหรับการติดตามครับดูฟุตบอลสนุกขอทุกคนโชคดีแล้วพรุ่งนี้ไปเจอกันใหม่วันนี้ไปก่อนสวัสดีครับ